สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระปิดตากรุวัดคลองขอมนะครับ มีอยู่องค์เดียวนะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆนี้ได้มาก็หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆเลยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่ได้สมเด็จมาสี่องค์นะครับ ก็มีลูกค้าปิดไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าพระปิดตานี่จะเจอเจอน้อยกว่าพระสมเด็จนะครับสำหรับผมนะครับ เจอพระสมเด็จ สี่ห้า องค์ถึงจะเจอพระปิดตาองค์หนึ่งนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันกับสมเด็จพิมพ์รัศมีนะครับ ลงกลุ่เดียวกันที่วัดคลองขอม จะสร้างประมาณปี สองสี่หกศูนย์ นะครับ คาบกู่เห็นไหมครับ คาบดินกู่ตามเนื้อพระองค์พระเนื้อนี่แกร่งเลยนะครับ แช่น้ำกรุมาเป็นเวลานานนะครับ ลงกู่ประมาณปี สองสี่หกศูนย์ แต่กู่ก็ประมาณปี สองห้าสองสี่ นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็แช่กู่หลายสิบปีเลยนะครับ แช่น้ำกรุ นะครับ พิมพ์จะอยู่แค่นี้นะครับ นี่พิมพ์ส่วนด้านข้างๆก็จะเป็นรอยปลิ้นนะครับของ กดพิมพ์ด้านหลังนะครับ นิ้วมือช่างกดลงไปเนื้อก็จะปิ้นบานออกมาด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเป็นรอยร้าวรอยลานนะครับ แต่ว่าไม่แตกหักสมบูรณ์นะครับ องค์นี้พุทธคุณได้หมดเลยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม นะครับ หน้าที่การงานลองบูชาติดตัวดู นะครับ เป็นพระที่ สนนราคายังไม่ไม่สูงมากนะครับ ก็มีลงหนังสือพระหนังสือพิมพ์นะครับ หน้าร้าน หรือว่า เจ้าใหญ่นี่เขา เล่นกันหลักพันขึ้นหมดเลยนะครับ องค์นี้ใครสนใจนี่ผมแบ่ง สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ มีอยู่องค์เดียวองค์ในคลิปเลย นะครับ องค์ในคลิปเลย พระปิดตานี่ก็เป็นพระยอดนิยมของนักสะสมบูชาพระเครื่องอยู่แล้วนะครับ บูชาพุทธคุณแบบเนี้ยดูเนื้อเห็นไหมครับ ภาพจะแตกหน่อยนะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ไป นี่เห็นไหมครับ ดูเนื้อ นี่เห็นไหมครับ คราบกูคราบดินกรูนี่ แช่น้ำมานานนะครับ แช่น้ำในกรุมานานเนื้อจะเป็น ลักษณะแบบนี้เลย นี่ นะครับก้นนี้ก็เป็นรอยเหมือนรอยงัดนะครับ รอยงัดออกจากพิมพ์เห็นไหมครับ เหมือนรอยจิกแบบนี้ครับ คล้ายๆกับพระรอดแบบนี้เลย พระยุคเก่านี้เขาไม่ได้เน้นความสวยงามพิถีพิถัน นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับ กดพิมพ์ด้วยมือ เห็นไหมครับ ดูเนื้อ คลาสสิกดี นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ องค์ในคลิปเลย องค์นี้เลย ใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้นะครับ เดิมๆเลย เลี่ยมกรอบขึ้นคอก็ได้นะครับ นี่ดูเนื้อเห็นไหมครับเนื้อนี่แกร่งมาก อ่าก็หยิบมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ อ่าก็แบ่งปันมาได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงแนะนำแล้วก็ แบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ